จากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้พบว่ามีกลุ่มชายถือปืนยิงดักรอรถของพวกเขาอยู่ ซึ่งในตอนนั้นน่ะไม่มีใครแน่ใจว่ากลุ่มชายดังกล่าวเป็นพวกเดียวกันกับพวกเขาหรือไม่ แต่แล้วไม่นานกลุ่มชายเหล่านั้นน่ะกลับโดนกลุ่มชายติดอาวุธซุ่มยิงจนราบเป็นหน้ากลอง ซึ่งในฝั่งของหัวหน้าหน่วยก็ได้ยินทุกอย่างผ่านวิทยุ ในขณะเดียวกันออสก็ได้พาโซนากลับมาถึงฐาน โดยออสได้บอกกับหัวหน้าหน่วยว่าฐานแห่งนั้นน่ะจะเป็นจุดล่าถอยให้ปิดล็อกอาคารก่อน กลับไปที่ทีม จี อาร์ เอส ในตอนนั้นพวกเขาได้ตัดสินใจลงจากรถและลงเดินเท้าไปยังจุดหมายแทน ท่ามกลางสถานการณ์ที่น่าสิ่วน่าขวาน ทีม จี อาร์ เอส ก็ได้ปะทะกับศัตรูที่ซุ่มแอบอยู่เป็นระยะ ก่อนที่พวกเขาจะแยกกันทำหน้าที่ตามความถนัด ทางด้านท่านทูตกับสกอต ในตอนนั้นพวกเขากำลังพยายามจะหาทางออกจากห้องนิรภัยอย่างไม่ย่อท้อ ในขณะที่ทีม จี อาร์ เอส สามารถเดินซุ่มมาถึงสถานที่พำนักแล้ว ซึ่งกว่าที่พวกเขาจะเดินทางมาถึงจุดนั้น ก็ต้องฟันฝ่าการต่อสู้ปะทะกับศัตรูไปหลายราย ก่อนที่จะเข้าไปยังสถานที่พำนักที่เกิดเหตุได้ จึงซุ่มยิงใส่รถปืนกลของข้าศึกอย่างเต็มแรง เพื่อสกัดกั้นในเบื้องต้น และหันเหความสนใจ ในขณะที่ทันโตและบูนพร้อมหน่วยเสริมอีกสองคนกำลังเดินไปที่ประตูด้านหลัง